สวัสดีจ้า สวัสดีรอบสองทุกคน พี่แอนดี้เดินตามอยู่เนี่ยแอนดี้กลับมาละ มาถือให้จอยหน่อย อย่าอย่ากิน นั่นนั่น กินของจอย กินของจอยอีก แอนดี้นี่ไม่ได้เรื่องนะแอนดี้ เห็นเห็นดิ เออ เอาอวดเขาอีกเอาทีนี้ เพื่อนๆเห็นเห็นเห็น ขนาดเป็นคนที่ไม่ชอบกินสตรอเบอรี่นะเนี่ย ยัดเอายัดเอาอยู่เนี่ย
No.
อิ่มแล้ว <laughs> อิ่ม now สิงบอก ทั้งไทยทั้งอังกฤษ อิ่ม now สิงบอก มันไม่มีตรงนั้นอันดี้ไม่มีค่ะ
Currant.
นู้นอยู่ตรงนู้นอันดี้เอ้ย อันดี้เนี่ยเอกจอย ให้ถือสตรอเบอรี่ ก็เอาแต่เข้าปากทั้งนั้น ไปดู currant ซิ What you call currant or currant?
Currants.
Currant black currant เนี่ย and red currant มี black and red นี่ทุกคน อันนี้ black ไอ้ black นี่ไม่กินไม่ชอบ red is not ready yet.
Not ready, love. Too early.
No. Too early, yeah. เออสีแดงนี่ยัง สีแดงนี่ยังไม่ มีแต่ไอ้นี่ อ่าน มีแต่ไอ้สีดำ สีดำนี่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ชอบดูสีแดงอ่ะนะทุกคน สีแดงย่างยัง too early อย่างที่พี่แอนดี้บอกนั่นแหละ เขียวอยู่นะ ไปนก อ่านอ่ะอ่านอะไรละพ่อใหญ่ ฮะเสียงบอกไปไปไป มากันเต็ม วันหยุดไงทุกคน ฝนก็เริ่มหยุดละ แอนดี้ look again มีไหม
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีขี้ฟัน
โอ้โห ไม่มีขี้ฟัน มันไม่ใช่ขี้ฟันอันดี้เขาเรียกว่าสตรอสตรอเบอรี่ ติดฟัน เออ ไม่มีขี้ฟันเสียงบอก
What's strawberry in Thai?
ก็สตรอเบอรี่
Can't you get your own word?
Yeah, you know, my own my my own word, yeah, strawberry. อืมถามอะไรแปลกๆ
Your own word.
จ่ายตรงนี้
So that'll be ten pound forty-five, please.
How much?
Ten pound forty-five.
โอ้แต่เกิด ถ้าสิบปอนด์กว่าจะไม่ถึงสิบเอ็ดปอนด์วันนั้นอ่ะสิบเอ็ดปอนด์มันเพื่อนเนาะ นี่ พี่แอนดี้อยู่นู้น วันนี้ก็ เอาง่ายๆทุกคนเขาก็กินกันแหละเพื่อนๆเข้ามานะ เขาเสียเงินค่าเข้าหนึ่งปอนด์ห้าสิบอ่ะ เขาก็ ต้องมีคนกินบ้างแหละหนุนมาละ ดีเอ้ยมารับหน่อยเถอะเดินเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโออยู่น่ะ ว่าแล้วไม่เมื่อกี้แล้วไม่ทำจอยหยีฟันให้ดูว่ามีสตรอเบอรี่ติดฟันจอยไหมบอกไม่มีขี้ฟันเสียงบอก อันนี้มาเอาไปไว้ ไม่ไม่ฟังเว้ย สามีจอยเนี่ย สิบปอนด์สี่สิบห้าพีงวดนี้ทุกคน นะ ไปไปทีนี้นี่ซื้ออะไร What do you buy?
Uh, fresh full fat milk from the farm.
โอ้ Full fat milk ด้วย นมมาจาก เอ้ย มาจาก ฟาร์มโดยตรงโอ้
That is so creamy.
creamy ด้วยเออแซบเออแซบแซบ
Mm, mm.
อะไรก็แซบหมดวันนี้ ไปทีนี้จ่ายเงินกันแล้วจ้ะของจอยก็สิบปอนด์สี่สิบห้าหรือห้าสิบสี่นี่แหละประมาณนี้จ้ะเมื่อกี้ที่บอกไป นะก็กลับบ้านกันละฝนก็เริ่มตกคนก็มาเยอะกันจ้ะทุกคนบางคนก็เอาแบบว่าตะตะกร้าใหญ่ๆอะนะมาใส่เลยเนาะ ตะกร้าของตัวเองอะนะ พี่แอนดี้ก็สนุกสนานเฮ้เฮ้กินเยอะอยู่นะวันนี้รู้สึกว่า ทุกทีเขาจะไม่ค่อยกินนะจ๊ะกินอย่างอย่างมากก็สองอันสามอันอย่างเงี้ย แต่ร้อนนะวันเนี้ยฝนตกแต่ร้อนเนาะ ไม่ฟังเว้ย ไม่คุยด้วย พี่แอนดี้เนี่ย ทำหน้าทำตาใส่จอยด้วย
Exit.
อืม exit แหละไปเถอะ ไป ฝนตกก็ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่เออมาเก็บสตรอเบอรี่กันมีแต่มามาเก็บสตรอเบอรี่จ้ะทุกคน แต่ก็ร้อนนะวันนี้ It's still warm นะเนี่ยแอนดี้ you think?
It's not cold.
No.
Summer.
แอนดี้ก็แวะมาเอาเงินจ้ะนะ ถ้าความทำความสะอาดกระจกจ้ะ กำลังคุยกันอยู่ ก็คือคนรู้จักกันหมดอ่ะจ้ะทุกคนที่นี่ ถนนก็ทำแล้วทำอีก มันเอ้ยในหมู่บ้านที่จอยอาศัยอยู่ก็ก็เป็นอย่างนี้แหละ ถนนนี่สร้างไม่เสร็จไม่สิ้นจ้ะ พี่แอนดี้ก็จะเอาสตรอเบอรี่เอาไปให้เพื่อนจ้ะเพื่อนฝากซื้อทุกคน เออบอกให้เก็บมาให้หน่อยอย่างเงี้ย พี่แอนดี้เขาก็เพื่อนเขานะเพื่อนเขาสมัยตั้งแต่เด็กกับเพื่อนๆเนี่ยบ้านหลังสุดท้าย แต่ต้องมาจอดรถอยู่ข้างบนนี้ จอดรถข้างบนนี้ แล้วก็เอาสตรอเบอรี่ไปให้เพื่อนเขา ใจดีอยู่
Oh, there's Rick and Fee's car with the dog.
เออ ถึงบ้านแล้วทุกคน เอาออกมาที่รัก
Open sesame.
เออ ออกมา ไปไปสตรอเบอรี่ของจอย ก็สนุกดีอยู่ กินอิ่มอยู่ เพียนดีอะอิ่มจอย ประมาณสี่ลูก มัวห่วงแต่ถ่ายคลิปไง ไม่ไม่ค่อยได้กิน <laughs> ไม่คุ้มเลยนะ เพียนดีกินใหญ่เลย คนไม่ชอบอะกินใหญ่ เปิด เกือบไหม
Money.
มานี่อะไรอีกอะ นิสัย ไม่ดีละมานี่มานี่เถอะลูก ฝนก็ตกนะเบื่อนะเบื่อ ฝนน่ะไหม
Oh. Oh, I got you somewhere.
นะก็จ้ะ งวดนี้ไม่งวดนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ คือกินอิ่มแล้วไง
See you in a bit.
<laughs> นั่นก็อิ่มไปอันนี้ไปซะ สิบปอนด์สิบสิบปอนด์สี่สิบห้าพีจ้างวดนี้เนาะ นี่ หวานหวานฉ่ำๆเลยทุกคนเอ้ย จอยก็ชิมใหญ่เลยว่าคนก็ชิมเยอะทุกคนเด็กยืนกินเยอะว่าปากแดงไม่ได้ถ่ายถูกเขาอะคือเขาก็กินกันอิ่มกันน่ะทุกคน จอยรู้สึกปวดหัวยังไงบอกไม่ถูกเลยเนี่ย เหมือนไซนัสกำเริบอะอืมปวดหัววินวิน อะไรประมาณเนี้ย เอาน้ำไว้ตรงนี้ก่อน จอยจะชิมให้ดูนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวขอล้างนิดนึง ล้างนิดนึง เราจะชิมให้ทุกคนได้ดู ว่ามันฉ่ำขนาดไหนเนี่ย อืม อมเปรี้ยวอมหวาน อืม อืม ล้างมันก็จะไม่ออกดีนี่ ช่ำ อืม อืม ฝนตก คนก็เยอะนะทุกคน ฝนมันตกมารินแต่ว่าเขาเก็บกันข้างในไง เขาไม่ได้ไปเก็บกันข้างนอก มันก็ไม่ได้เปียกเนาะ เพราะเราอยู่ใต้ มันก็มีหลังคาคลุมอยู่ ก็ไปเก็บกันเยอะ เด็กนี่เดินแบบว่า กินกินเด็ดเข้าปรุงเข้าปากกันเต็มอ่ะ นี่ อืม ฉ่ำ สำหรับจอยอ่ะ ถ้าอมเปรี้ยวอมหวานนะจอยชอบกินกับพริกเกลืออย่างที่ทำให้ดูอะจ้ะ อืม อืม อร่อย ราคาก็แพงอยู่จ้ะ นะ กิโลละ เจ็ดปอนด์ยี่สิบห้าพี ธรรมดาเพื่อนๆ ตามฟาร์มเขาก็รู้ว่าเราจะกินนี่แหละ เขาก็ชาร์จธรรมดาราคานี้นะทุกคนเนาะ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ บาย